สตม.ส่งรัสเซียโชว์ร่วมรักร่วมเพศบนร่อนภูเก็ตดำเนินคดี พร้อมเพิกถอนวีซ่าขึ้นแบล็คลิสต์เนรเทศพ้นไทย กรณีปรากฏภาพคลิปคนต่างชาติแสดงท่าร่วมเพศเปลือยกายบนรถกระบะวิ่งโชว์ไปทั่วเมืองภูเก็ต และปรากฏเป็นภาพคลิปเผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียเป็นการดูถูกประเทศไทยทำให้เกิดความเสียหายแก่ภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยว พลตำรวจตรีเชิงรณริมพดีผู้บังคับการตำรวจตม.2 เปิดเผยว่าพลตำรวจโทภานุรัตน์บุญยลักษณ์ผู้บัญชาการสตม.พร้อมด้วยพลตำรวจตรีธนิตไทยวรามาศและพลตำรวจตรีพันธนะนุชนาถรองผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสั่งการให้ตรวจสอบการเดินทางของคนต่างชาติพบข้อมูลว่าชายผู้ก่อเหตุชื่อนายกอจีชาวรัสเซียอายุประมาณ 23 ปีก่อเหตุร่วมกับหญิงไทย กำลังเดินทางหลบหนีจากภูเก็ตโดยเครื่องบินมาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิด้วยเที่ยวบินที่ PG 287 เมื่อวันที่ 25 กันยายน 2568 กระทั่งเวลา 16:20 น.ชุดสืบสวนบกตม.2 ได้เข้าควบคุมตัวผู้ชายทันทีที่ลงเครื่องพร้อมกับตรวจสอบข้อมูลโดยประสานกับสถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ตจากนั้นจึงจัดกำลังควบคุมตัวผู้ต้องหากลับไปที่ภูเก็ตเพื่อนำตัวส่งสภ.เมืองภูเก็ตดำเนินคดีต่อไป พลตำรวจโทพนุมาตรผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสั่งการให้เพิกถอนวีซ่าและขึ้นบัญชีเป็นบุคคลต้องห้ามฐานมีพฤติการเป็นภัยต่อความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยกระทำการอันขัดขืนต่อศีลธรรมอันดีตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพุทธศักราช 2522 ซึ่งจะเนรเทศส่งกลับผู้ต้องหาทันทีหลังดำเนินคดีเสร็จสิ้น การกระทำดังกล่าวถือว่าเป็นการท้าทายกฎหมายประเทศไทย จึงขอเตือนคนต่างชาติที่เดินทางเข้ามาเที่ยวประเทศไทยถ้าหากมีคนต่างชาติเข้ามาเที่ยวประเทศไทยและไม่เคารพกฎหมายและแสดงออกซึ่งไม่ให้เกียรติต่อแผ่นดินไทยเช่นกรณีนี้หรือเคยปรากฏคนต่างชาติเจตนาถ่ายรูปอนาจารโชว์อวัยวะเพศในศาสนสถานจะถูกจับกุมเพิกถอนวีซ่าและขึ้นแบล็คลิสต์ไม่ให้เข้าประเทศทุกรายสำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน